เชฟสายครอบครัว สี่ ประตูคันนี้นะคะ ตัว LS นะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ เครื่อง สองจุดห้า นะ แล้วก็ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาท ค่างวด แปดพัน ได้ส่วนลด สองหมื่น นะคะ คันนี้ราคาฟรีดาวน์นะ เดี๋ยวพาดูตั้งแต่หน้าห้องเครื่องเลย เดิมๆแบบนี้นะคะ น็อตไม่มีรอยแกะรอยถอด แล้วก็มอกเดิมติดรถมา กระจังหน้าก็โครเมียมสวยๆ ความต่างก็คือไม่มีตัวไฟตัดหมอกไม่เหมือนตัว แอล ที นะคะ เพราะว่าเป็นตัว LS แล้วก็กระจกปรับนะ จะไม่มีไฟเลี้ยว อ่ะ คันนี้เดิมๆจัดทรงยางใหญ่มาแบบนี้ เลขไมล์อยู่ประมาณแสนห้านะคะ รถใช้งาน ตัว LS จะเป็นวิทยุธรรมดานะคะ เกียร์ดูลาแม็กหกสปีดนะ อ่า แล้วก็น็อตซอกเดิมๆ กระจกเป็นไฟฟ้า แต่ว่ามองข้างปรับมือ อ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากซื้ออยากจับอยากจองนะคะ เชฟสี่ประตูคันนี้เนาะ ลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดให้ด้านบนด้านล่างก็แสดงเพิ่มเติมเลือกทักเลือกโทรมา ต่างจังหวัดทำสัญญาถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านจ้า